นะครับต้องให้หมดนะครับต้องให้หมดนะฮะ
เฮ้ย
ให้หมดนะครับ
เฮ้ยไปเร็ว
หมดแล้วไปเลยครับ
เร็วเร็ว
ไปเลยฮะ
เร็ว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 
เร็วครับ
ไอ้ยาวเร็ว
เร็วครับ ข้างหลังข้างหลัง เร็วครับ
กระโดดกระโดดไอ้ดำกระโดด
กระโดดกระโดด เร็ว
ไอ้ดำหมดยังไอ้ดำหมดแล้ว
เอาเอาเอา เดี๋ยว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  ฮะ ทุกคนครับทุกคนเงียบฮะทุกคนอยู่ในความสงบทุกคนอยู่ในความสงบ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกรรมการนะฮะกรรมการครับ
มีมีอะไรบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 นะฮะใจเย็นฮะกรรมการครับ ดุลพินิจในการตัดสินนะครับเรายุติธรรมที่สุดนะฮะเราจะมีการโกงเกิดขึ้นนะฮะกรรมการครับ สีชมพูแพ้ฟาว
Kacha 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 ขี้ฟ้องนะเธอ ขี้ฟ้องนะ Kacha ขี้ฟ้องนะ Kacha Kacha ขี้ฟ้องนะ